โอเค ยายเห็นมาคอมเมนต์ ยายก็ว่า เอ๊ะ ปลาปลา <laughs> ลาลาโอเคนะคะอือฮึ ชื่อตามอันนี้ใช่ไหมอือฮึโอเคโอเค เดี๋ยวตามไปเยี่ยมชมนะคะ มาหายายตั้งนานยายว่า เอ๊ะ ยายก็อ่านว่าปลาปลา <laughs> ลาลาโอเค ชื่อลาลาโอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามยายขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายเจราให้หัวใจกอดๆมา อ่าออฟพัชราวัสดี คุณชีวิตต่างแดนโอ้ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาใน ช่องอายายสุพาไอซ์แลนด์คนไทยไอซ์แลนด์นะคะ กลับไปอาจจะมีแสงเหนือให้ดูเนาะ <laughs> คุณยายให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณมากมากค่ะ โอเคขอบคุณมากมากนะคะ ดารุณีช้างแดงก็ทำงานใช่ไหมขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะดารุณีสวัสดีรอบบ้าน เอ่อดารุณีช้างแดงสวัสดีค่ะ รอบบ้านนะคะ รอบห้อง รอบห้องโอพัชรา โอพัชราคุณดารุณีไม่ขึ้นหรือ ดารุณีไม่ขึ้นหรือเอ้าเขาไกลเขาไกลยังไม่ได้ไปแจเขาไกลขอบคุณมากมากนะคะเขาไกลเข้ามาวันนี้สวัสดี รับคุณยาย สวัสดีค่ะ เขาไกล Channel สวัสดีครับคุณออฟเขา ไกล Channel สวัสดีคุณดารุณีออฟพัชรา สวัสดีคุณ ตอ้าวออฟมาอีกร่างหนึ่งนะออฟพัชรา วันนี้คุณ มาหลายบ้านโอ้ใช่ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เป็นมาต่อย เขาไกล สวัสดีค่ะ ลาลาชีวิตคนต่างแดนมาดูคลิปให้ตลอดใช่ ยายเห็นอยู่นะ ยายเห็นขอบคุณนะคะลาลา ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ มะนาว มะนาว Channel พ่อเขาไกลสวัสดีค่ะอพัชราสวัสดีคุณเขาไกลนะคะอพัชรา Channel เขาไกลเดี๋ยว เขา เขาไกลอยู่ไหนเนาะเขาไกลเดี๋ยวเอา ไปเจนะคะ เขาไกล จะได้ไปบ้านเพื่อนๆได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆหรือว่ารู้จักกันแล้วก็อ่า รู้จักกันแล้วก็จับมือกันไปนะคะทุกท่านค่ะจับมือกันไป ยายอาจจะอ่านช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะคุณยายเจอาให้หัวใจกดกดมา เขากลายสวัสดีคุณยายเจอานะคะ เราก็เป็นเพื่อนกันมานานเนาะมีแต่ยายนี่แหละคือเวลาไม่ อำนวยนะฮะ เวลาไม่อำนวยอาจจะไปช้านิดช้าหน่อยเนาะทุกท่านก็มาเม้นอยู่หลังบ้านก็ อ่ามาใหม่ๆก็หลายท่านนะ หลายท่านอยู่ เวลาของยายไม่เต็มที่ อภัชราคุณหลันลารู้จักนานแต่ ไม่ เออไม่ค่อยได้ไปหา ยายน่ะเห็นเบ้นอยู่หลังบ้านอยู่แต่ยายยังไม่ได้ไปหาเลยอือฮึ ยายมีสองบ้านนะคะหลันลาจ๋า ยายมีอยู่สองบ้านเนาะ ถ้าเกิดเห็นบ้านไหนบ้านหนึ่งไปก็คือยายจะวงเล็บให้เนาะว่าเป็นบ้านยายสุภา บ้านอีกบ้านหนึ่งก็คือยายมุ้ย แฟมิลี่ ทำสองบ้านอยู่ ก็บ้านนู้นบ้านยายมุ้ยก็ทำอ่าแค่แต่ว่าอันนี้ แค่แต่ว่าลงคลิปแบบนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยทำคลิปลงไปเฉยๆทำประคองประคองกันไป มาขึ้นแต่บ้านยายสุภา ยายก็จะขออ่า